คุณคิดว่าความชอบสร้างอาชีพได้ไหม นี่ก็เป็นคำถามที่ผมเคยถามกับตัวเองเหมือนกันครับ เพราะก่อนที่ผมจะมาทำพลอย ผมก็ได้เริ่มงานประจำในสายงานวิศวะมาก่อน แต่พอมารู้ตัวว่ามีความชอบเรื่องเพชรพลอย ก็ทำให้ผมเริ่มลงมือศึกษาเรื่องเพชรพลอยครับ ก็เริ่มจากความรู้เป็นศูนย์เลย ซึ่งพอเริ่มศึกษา ก็เริ่มมีความคิดแล้วก็มีความฝันครับว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเพชรพลอย แล้วก็ฟังดูเป็นเหมือนฝันที่ดูไกลมาก ซึ่งตอนนั้นก็ทำได้แค่ศึกษาไปเรื่อยๆครับ ก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันครับกว่าจะเริ่มมีพื้นฐาน แล้วก็เริ่มที่อยากจะลองซื้อขายพลอยจริงๆ ซึ่งตอนที่เริ่มศึกษาพลอย ก็มีเรื่องที่ทำผิดถูกบ้าง มีพลาดบ้าง แต่ผมก็ค่อนข้างโชคดีครับ เพราะมีผู้ใหญ่บางคนเอ็นดูให้ความสนับสนุน ก็คือเขาไว้ใจให้ผมเอาพลอยไปลองขายก่อนยังไม่ต้องจ่ายตังค์ ถ้าขายไม่ได้เอามาคืน ถ้าขายได้ค่อยเอาตังค์ไปจ่ายเขาครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ผมได้เรียนรู้เลย แล้วช่วงที่เอาพลอยมาขายนั้นก็จังหวะดีขายได้ ซึ่งก็มีครั้งหนึ่งที่คนซื้อเป็นคนดังในประเทศไทยอีกด้วยครับทำให้ในตอนนั้นผมพอมีรายได้เสริมจากตรงนี้ หลังจากที่พอเริ่มขายได้ ผมก็เริ่มคิดว่าเราสามารถสร้างรายได้จากสิ่งที่เราชอบจริงๆ นั่นก็คือเพชรพลอย ถึงตอนนั้นจะไม่ได้มีคนที่รู้จักทำวงการเพชรพลอยมาก่อน แล้วก็ทางบ้านไม่ได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับเพชรพลอย แต่พอซื้อขายได้แล้วก็มีไฟในการทำธุรกิจขึ้นมาครับ แล้วเมื่อศึกษาธุรกิจนี้ลึกขึ้นเรื่อยๆทำให้ผมรู้ว่าถ้าจะทำธุรกิจเพชรพลอยหรือว่าจิวเวลรี่แล้ว อยู่ที่ประเทศไทยถือว่าได้เปรียบมากๆ เพราะประเทศไทยแทบจะมีทุกอย่างที่วงการนี้ต้องมี ไม่ว่าจะเป็นเหมืองพลอย ตลาดพลอยที่ใหญ่ โรงงานเจียระไนที่มีคุณภาพ โรงงานจิวเวลรี่ที่มีคุณภาพ แลบด้านอัญมณีชื่อนำต่างๆ ก็อยู่ในประเทศไทย ผมเลยคิดว่าถ้าจะทำธุรกิจนี้จริงๆ อยู่ประเทศไทยถือว่าได้เปรียบสุดๆครับ ผมเลยรู้สึกว่าโอกาสอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ผมเลยตัดสินใจทำเต็มที่ครับ และยิ่งเพชรพลอยก็เป็นสิ่งที่ผมชอบด้วย ผมเลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจพลอยเต็มที่เลย ทั้งๆที่รายได้จากการซื้อขายพลอยในตอนนั้นก็ไม่ได้เยอะมากครับ ซึ่งก็ไม่แนะนำให้ใครทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเสี่ยงมากๆ และที่ผมกล้าลาออกมาเพราะคิดว่าถ้าไม่ทำเต็มที่ตอนนี้ในอนาคตจะเสียใจ แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าจะลุยเต็มที่จนกว่าเงินเก็บจะหมด หลังจากที่ลาออกมาแล้วเริ่มศึกษาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการดูพลอยหรือว่าตลาดทั้งภายในประเทศภายนอกประเทศออฟไลน์ออนไลน์เราก็ตั้งใจสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมา โดยตั้งใจไว้ว่าอยากให้แตกต่างจากเจ้าอื่นในตลาดครับ ซึ่งความแตกต่างนี้ก็เริ่มมาจากความชอบในประกายของพลอย การที่ดูพลอยมาหลากหลายพลอยที่ประกายสวยจริงๆมีน้อยมาก จึงอยากทำพลอยที่ประกายสวยขึ้นมาครับ แต่คำว่าพลอยประกายสวยมันก็ไม่ได้ง่ายเลย เพราะก็ต้องเลือกพลอยที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ต้องเจียระไนขั้นสูงอีก ผมก็ลองผิดลองถูกกับการทำให้พลอยประกายสวยไปเยอะครับ แล้วเมื่อทำได้แล้วก็ก่อให้เกิดแบรนด์ Sparkest Gem ขึ้นมา ซึ่งก็ได้รับการตอบรับดีกว่าที่คาดไว้ เพราะมี feedback จากทั้งคนในวงการพลอยและลูกค้าว่าพลอยเจียระไนดีงานสวยพิเศษ จนเป็นคำที่ผมพูดติดปากว่าเป็นพลอยประกายพิเศษเลยครับ ในปัจจุบัน Sparkest Gem ก็ก่อตั้งมา สอง ปีกว่าๆแล้ว ก็มีหลาย ๆ ท่านไว้วางใจร้าน Sparkest Gem มาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณมาก ๆ ครับ และทั้งหมดนี้ก็เริ่มต้นมาจากแค่ความชอบ ต่อยอดมาเป็นอาชีพแล้วก็ธุรกิจครับ และจากความฝันที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเพชรพลอย ตอนนี้ความฝันก็ใหญ่มากขึ้น โดยผมอยากจะส่งมอบคุณค่าและความรู้สึกพิเศษผ่านผลงานให้ได้มากขึ้น ซึ่งจะเป็นผลงานอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมออกมาแชร์ให้ทุกท่านฟัง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่คิดอยากจะทำอะไรสักอย่างตามความชอบนะครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gem ไว้ด้วยนะครับ